ไปไปกินสเต๊ะหมูกันครับ อ่า
กินต้มผักกาดดองสเต๊ะหมู
อะไรอ่ะอันนี้อ๋อเครื่องในต้มผักกาดดอง Sate daging manis อ่าหมูหวาน อันนี้เป็นหนังหมูเป็นสเต๊ะนะ Hati hati คือเครื่องในนะ Sate daging manis
Ya, itu manis.
Ya
Berapa?
เอ่อ coba lima dulu
Lima, oke.
ya dua bisa
Two pieces can.
dua dua bisa น่าจะเหมือน ซาซีอ่ะ
ใช่เลยน้ำยาหม่อง
ซาซี มาแล้วเดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันนะ ว่า สเต๊ะหมูอินโดทำยังไง ก็เหมือนบ้านเรานะ อันนี้เป็นหนังหมู ini kulit
Kulit.
อ่า dan itu สามชั้น
สามชั้นสามชั้น
สามชั้น อันนี้เป็นอันที่ย่างเสร็จแล้วนะ อันนี้เป็น สเต๊ะหมูนะ ส่วนที่เป็นเนื้อมัน อ่า ประมาณนี้ นี่ก็จะเป็นเครื่องเคียงนะอาอาจารย์ มีแตงกวา มีพริกขี้หนู มีหอมแดง มาแล้วนะครับ อันนี้คือสเต๊ะหมู ส่วนอันนี้เราสั่งสามชั้นมา สองไม้
หมูปิ้ง
หมูปิ้ง มาลุย อืม หมูนุ่ม เหมือนหมูปิ้ง อร่อยนะ หวานหวานอ่ะลองดูสามชั้น มันมันน้อย แต่ว่า รสชาติคล้ายๆกัน แต่หมูปิ้งเนี่ยจะหวานกว่า อันนี้จะหวานน้อยกว่า อ่ะจริงๆที่นี่เขากินกับซีอิ๊วดำหวานนะ ลองดู ก็ยังอร่อยสู้ตัวนี้ไม่ได้ เหมือนตัวนี้มันหมักเข้าเนื้อมากกว่า อ่ะ เดี๋ยวเรามาคิดเงินกัน Berapa แปดหมื่นแปดพันรูเปียก็ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะสำหรับมื้อนี้